ตอนนี้ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาแล้วครับผมก็ช่วยกันตัดได้สักพักแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มามีติดมีดมาเล่มเดียวครับ ตอนนี้ สถานการณ์ต้นไม้ล้มขวางทางครับ โอ้โหพลาดไปนิดเดียวครับเกือบโดนไม่ใช่อะไรครับ อดแล้วครับงานนี้กินข้าวลิงแน่เลยครับโอ้ย ทำไงดีเนี่ยต้นไม้ล้มขวางทางครับ ติดกันอยู่ครับตอนนี้ติดกันอยู่ มีรถก่อนหน้าผมมาหนึ่งคันครับแต่เขาไปได้ครับผมลงมาไปไม่ได้ครับมันล้มลงมาพอดีครับนี่ครับ ฝั่งนู้นก็มีรถติดอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็มีรถติดอยู่นี่ ไปกันไม่ได้แล้วครับณตอนนี้ เกือบจะลงพ้น จุดชมวิวมาได้สักพักหนึ่งครับก็มีต้นไม้ล้มขวางทางนะครับ เข้าลิงแล้วครับวันนี้ มีรถติดกันอยู่หลายคันเลยครับ ตอนนี้ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาแล้วครับผมก็ช่วยกันตัดได้สักพักแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มามีติดมีดมาเล่มเดียวครับ ติดมีดมาเล่มเดียวครับพอดีลงมาเอาน้ำมันพอดีครับ
แล้วตัดตั้งแต่ล่างมาน่าจะไหว
อ๋อต้นนี้ต้นใหญ่นะฮะต้นใหญ่มันดินมันอ่อนนะฮะเนื่องจากฝนตก แล้วก็มันก็สไลด์ลงมาฮะ อันนี้ก็กำลังฟันกันอยู่ครับ พี่เจ้าหน้าที่เขา
ชำนาญ ไม่ใช่มัน แบบหล่นมาใช่ไหม
อันนี้พี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็กำลังช่วยกันตัดอยู่นะครับแล้วก็ พี่อีกฝั่งถนนหนึ่งก็เป็นรถบรรทุกนะฮะเขาก็มี มีดมาด้วยครับกำลังช่วยกันอยู่นะครับตอนนี้
เคลียร์ไอ้ก้อนนี้ก่อน
นี่ครับ กำลังช่วยกันเปิดทางอยู่นะครับพี่เขาก็ชำนาญมากนะครับ ให้ดูมุมกว้างครับก็เป็น เหตุการณ์ปกติของฤดูฝนนะครับในเส้นอีต่องนะครับ อีตองทองผาภูมิครับ แล้วก็เปิดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้ช่วยกันขย่มแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ช่วยกันตัดนะครับแล้วก็ไปช่วยกันขย่มหักไปท่อนหนึ่งแล้วนะครับ เปิดไปได้ครึ่งทางแล้วครับ แต่ตอนนี้ เมื่อกี้ช่วยกันยกอันนี้ไม่ไหวครับมันหนักมากนะครับหนักมากอันนี้ นี่ครับรากมันยัง ติดอยู่ดินนี้นะครับ เอาละครับกำลังพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาพอดีนะครับ กี้ช่วยกันยกไม่ไหวนะครับหนักมาก ระวังครับระวัง
ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยพี่เรา ฝั่งนี้ครับ ระวังให้เราเพื่อนมันดีด
ครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะเปิดทางได้แล้วครับเหลืออีกนิดนึงครับ
มันกลับไม่ได้ พอดีเขาขอรถ โซ่ก็ไม่มี โซ่รถสิบล้อก็ไม่มี ถ้ามีนะดึงได้เลย
ถ้ามีดึงเลยนะฟืดนะ
โอ้สบายเลย
นี่ก็ พี่เขาฟันลำต้นครับตอนนี้ต้องถอนลำต้นออกครับเพราะว่า ไม่ไหวครับยก หนักมากครับ แล้วก็รากมันงัดอยู่ด้วยครับตรงนี้ครับมันเลยบิดตัวไม่ได้ครับตอนแรกจะดันไปชิดขอบทาง
คนละยกออก
ยกเลยยกอ่ะ
คนละยก
โอ้ได้ฮะ
โอ้กินได้เยอะเลยมีดอันนี้
มีดคนแรงคนใช่ไหม
อืม
มีดคอน ตกลงมันเป็นมีดหรือค้อน ตั้งละไอ้ที่การน้ำฝนไม่ทำงานเนาะ ที่การน้ำฝนมัน
นี่ก็ได้พี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับรวดเร็วมากครับมาช่วยเปิดทางให้นะครับ
รถมัน ฟันคอม
ก็ติดกันอยู่สัก10 กว่านาทีได้ครับพี่เขาก็มากันแล้วครับรู้ข่าวครับ
ที่ตรงไหนต้องใช้ไม่ต้อง ไปเจียเลย
พี่เขาฟันด้วยความชำนาญเลยครับ
อีกต้นนี้ก็มีเขาบ้างครับ อีกต้นนี้ มีเขาเหมือนกัน
มาลองพื้นแล้วก็หยุด
หน้านี้ก็ตรงเลยดักหน่อยมั้งใช่ด้วย
อะไรนะ
ไม้ล้ม
นี่อีกเหรอ
ล้มมันแต่มันไม่ลงนะ
อ๋อลม
มันตายอยู่ปลายมันหลุดไหม
ลองปิดหักไปเลยครับ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับช่วยกันยกครับแป๊บเดียวครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มากเลยนะครับทองผาภูมินะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ
ป้าเขาไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ